เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าเรามีค่ามากพอ เราก็จะทำในสิ่งที่วันพรุ่งนี้เราไม่ต้องเสียใจอีกต่อไป เวลาที่เราปรับเปลี่ยนเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ หรือลองเปลี่ยนสีสันของเราบ้างเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมาย ถ้าเราใส่สีที่เหมาะกับโทนของเรา จะช่วยทำให้เรามีออร่า หน้าเราเนี่ยดูเด็กลงได้เป็นสิบปี วันนี้ถ้าเรารู้เรื่องของสี เรื่องของสไตล์ และเข้าใจเรื่องของ first impression แล้ว บอกได้เลยว่าเราสร้าง branding ของเราได้แล้วแหละ
ฉันจะสำเร็จและมั่งคั่งในทุกด้าน ด้วยวิธีง่ายๆ สบายๆ โดยทางที่ดีและเป็นบวก สิ่งนี้หรือดีกว่านี้กำลังเผยออกมาอย่างน่าพอใจในเวลาที่สมบูรณ์แบบ และมีประโยชน์ที่ดีต่อทุกคน คุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เวลาคุณเชื่อแล้ว คุณจะหาวิธีทำมันจนได้
You are a unique person. แต่ละคนมีอะไรพิเศษมากที่ส่งให้โลกได้ เรามีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มาก
ผมชื่อบุญเกียรติครับ โชควัฒนา เรามีปัญหาเราก็แก้สิฮะ แต่ทำไมต้องเครียดด้วย สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ทัศนคติ สิ่งที่สำคัญของมนุษย์เนี่ย บางทีเนี่ยก็คือการแพ้แพ้ใจตัวเอง
อืม
นะ ฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าผมจะแนะนำนะ คือเราต้องไปถามว่าตัวเราเองจะชนะใจตัวเราเองได้ขนาดไหน
ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ